เราถักวนมาแล้วเราก็จะมาจบแถวนะคะ ถักวนมามันจะสุดอยู่ที่ ช่องหนึ่ง2เม็ดข้าวโพดเนาะแล้วเราก็จะมาจบแถว ขึ้นแถวใหม่รอเม็ดข้าวโพด แถวนี้เราจะขึ้นเม็ดข้าวโพดช่องหนึ่ง3เม็ด นะคะ อันนี้3ครบ3แล้วก็ย้ายมานี่ อันนี้3นะคะ ช่องนี้ก็3พอครบ3แล้วก็ย้ายมาลงนี่ พอช่องนี้นะคะให้เราลง2ต่างแล้วนะคะ อันนี้3 3และนี่ก็ลง2เห็นไหมมันจะเป็นสัน มันจะเป็นแถวของมัน อันนี้มันคือส่วนขยายนะคะ ครบ2แล้วก็ ย้ายมาลงช่องใหม่ ช่องใหม่นี้เราลง3ครบ3แล้วย้ายมา อันนี้เราจะลงเท่าไหร่คะ ลง3เมื่อครบ3แล้วย้ายมาลงตรงนี้ อันนี้ลงเท่าไหร่ อันนี้เราจะลง2อันนี้เมื่อครบ2แล้วก็ ย้ายมานี่ ย้ายมาลงช่องใหม่ ช่องใหม่นี้เราลง3ครบ3แล้วก็มาอีกช่อง อันนี้ลงเท่าไหร่คะ3 เดี๋ยวครูให้ดูงานแถวนี้นะคะงานแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวขยายตัวนี้มันจะเป็นเส้น แบ่ง นะคะ แล้วก็จะลงแบบนี้3 2นะคะต่อไปก็3พอมาถึงตัวนี้ก็2นะคะเราก็จะถักวนอย่างนี้เจอกันตอนที่จะจบแถวนะแล้วขึ้นแถวใหม่ค่ะ เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวด้วยเม็ดข้าวโพด2เม็ดนะคะในหลักเดียวกันในช่องเดียวกัน จบแถวมาเลย แถวใหม่ก็ขึ้นเม็ดข้าวโพดไว้รอเลย แถวใหม่นี้เราจะขึ้นเม็ดข้าวโพดช่องหนึ่ง2เม็ดนะคะ เมื่อครบ2เลื่อนมานี่ ครบ2แล้วตรงนี้ไม่ลงนะเราเลื่อนมานี่เลย ครบ2แล้วมาช่องถัดมา ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราลงช่องเรา2เมื่อครบ2แล้วมาลงตรงนี้ ครบ2ย้ายมาลงตรงนี้ ครบ2แล้วก็ย้ายมาลงตรงนี้ ครูจะให้สังเกตนะคะเดี๋ยวถักให้ครบก่อนเดี๋ยวงง ครูจะให้สังเกตว่าเนี่ย ถ้าเป็นไอ้ตุ่มๆ3อันเนี่ยเราก็จะลง2ตรงนี้ไม่ต้องนะ ดูจากตรงนี้ เพราะเดี๋ยวบางคนถักเพลินแล้วจะลงตรงนี้ไงคะพอลงเสร็จปุ๊บมันไม่เป็นลาย เนาะมันก็จะสลับ มันเป็นลายเหมือนกันแหละแต่ลายมันไม่ใช่มันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งมันก็จะสลับแล้วมันก็จะบานออกไปเยอะนะคะสังเกตนิดนึง นะคะว่าเราจะลงตรงช่องไหน เนาะ เพราะเดี๋ยวถักไปแล้วถักเพลินเห็นมันมีช่องก็ลงทุกช่องนะคะช่องอย่างนี้เราไม่ต้องลง ช่องอย่างนี้ไม่ลงนะคะให้ลงตรงดอกมันตรงนี้ นะคะถักวนมานะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวด้วยเม็ดข้าวโพด2เม็ดในหลักในช่องเดียวกันนะคะแล้วเราก็จบแถว ปกติเลย ทีนี้มาดูลักษณะของงานนะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือลักษณะของงาน แถวต่อมานะคะแถวต่อมาเราก็ ขึ้นเม็ดข้าวโพดรอ แถวต่อมานะคะเราจะลงเม็ดข้าวโพด ช่องละ2หลัก ช่องละ2เม็ดดิ ครบ2แล้วก็ย้ายมา ลงช่องละ2นะคะ แบบนี้ไปตลอดเลย ไปตลอดแถวเลย ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เราถักวนมานะคะจนจบแถวแล้วก็จะจบแถวด้วยลง เม็ดข้าวโพด2หลักในช่องเดียวกันเหมือนเดิมนะคะจบแถวเหมือนเดิม แล้วเราก็ขึ้นแถวเหมือนเดิมคือทำเม็ดข้าวโพดรอไว้ ตั้งแต่แถวนี้ไปนะคะเราจะหยุดการขยายแล้ว เราก็จะถักเม็ดข้าวโพด ช่องหนึ่ง2เม็ดนะคะแล้วก็ ช่องหนึ่ง2เม็ดไปตลอดเราหยุดการเพิ่มแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ช่องเริ่มตั้งแต่แถวนี้ก็จะถักแบบนี้ ไปเรื่อยๆ นะคะเราจะถักแบบนี้ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง2เม็ดช่องหนึ่ง2เม็ดไปเรื่อยๆนะคะเราจะหยุดการเพิ่มแล้วแล้วเมื่อเราถักไปเรื่อยๆนะคะหมวกมันก็จะงุ้มตามลักษณะของทรงมันเองนะคะมันก็จะได้แบบนี้ นะคะถักไปเรื่อยๆมันก็จะงุ้มตามลักษณะของทรงมัน ขนาดตามต้นฉบับครูได้บอกไปแล้วนะคะครูวัดให้ดูแล้วว่าขนาดกับความยาวเท่าไหร่เนาะ ก็จะเราจะถักอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะเราจะถักอย่างนี้มาเรื่อยๆมันก็จะเป็นลายเม็ดข้าวโพดเรียงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการของแต่ละคนแล้วนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะปิดหมวกใบนี้นะคะถักมานะ สรุปว่ามันจะอยู่ที่ ช่องละ2นะคะเราจะถักอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนที่ เราจะจบหมวกกันนะคะถักมานะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราจะมาจบหมวกกัน นะคะวิธีจบหมวกเราก็จะจบง่ายๆเหมือนอย่างเคยนะคะ เราก็ แทงลงไปพันขึ้นมา พันออกไป เราจะจบด้วยวิธีคอทอหรือ X นะคะ เราก็จะจบ ช่องละหลัก นะคะ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไปนะคะเราจะจบด้วยวิธีนี้วิธี X นะคะ ทีนี้มันจะตรงขอบเนี่ยมันจะทำได้2อย่างถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำให้มันรัดหน่อยนะคะให้มันรัดรัดงุ้มงุ้มเข้ามาหน่อยเราก็ใช้วิธี ทีละหลักนะคะ แทงลงไปอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะอยู่ทีละหลักเนาะ อันนี้มันก็จะงุ้มงุ้มเข้าหน่อยๆนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะให้มันแบบบานๆหน่อยไม่ให้มันรัดนะคะก็ใช้วิธี ช่องละ2ครั้ง ช่องละ2ครั้ง มันก็จะเป็นลักษณะการผ่อนหน่อยๆนะคะ ช่องละ2ครั้ง ถ้าจะให้มันงุ้มๆหน่อยเราก็ช่องละครั้ง อันนี้ตามสะดวกนะคะ ตามแบบที่เราอยากจะได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะจบแบบนี้เห็นไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ของครูนี่จะช่องละครั้งนะคะ แทงลงไปช่องละ คอทอ1ครั้ง ช่องละ1ครั้ง1ครั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะอันนี้ต้นฉบับนะ หรือใครจะทำแบบ ช่องละ2ครั้งก็ได้ หรือ2ช่องครั้งก็ได้ แล้วแต่น้ำหนักมือนะคะ พอมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนก็ตัดสินใจได้แล้วล่ะเนาะก็ทำได้แล้วว่า จะใช้น้ำหนักมือหรือว่าจะเก็บแบบไหน แต่ลักษณะของการเก็บหมวกใบนี้ก็เก็บเรียบๆธรรมดาคือถักคอทอหรือถัก X นะคะ เพราะครูยังอยู่ในโหมดของ ถักหมวกถวายพระแบบเรียบๆอยู่นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้นะคะ ลายนี้ไม่ยาก สำหรับใครที่ต้องการที่จะสั่งไหมพรมนะคะ หรือสั่งทำชิ้นงานครูได้ให้ช่องทางในการติดต่อไว้ในท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ